สวัสดีครับวันนี้ผมมาเล่นเกม Free Fire นะครับมันเป็นเกมที่มียอดดาวน์โหลดเยอะที่สุดใน Play Store นะครับ Free Fire Max นะครับ
เหี้ย เอากดเลย
<laughs> ไอ้บอมปืนกอซ่ามันมีอยู่สองอันเนาะคือกอซ่าธรรมดากับกอซ่าเอ็ก
มีเหรอ
แม่นไอ้บอมลองเลื่อนเบิ่ง มีกอซ่าไอ้บอมเลื่อนลงแล้วไอ้บอมก็จะเจอกับกอซ่าเอ็ก
แต่ว่ากอซ่าเอ็กคือเหี้ยหยัง แล้วมันแตกต่างกันหม้องใดเดี๋ยวทดสอบกัน ก็คือเอากอซ่า
โอเค โอเค
238แล้วกอซ่าธรรมดาดิ
อันนี้คือกอซ่าธรรมดา
241เอ้ย214อ๋อ damage เพิ่มขึ้น เออเฮ้ย เฮ้ย
รูม
เฮ้ย เออแตก <laughs> ลุงแตกอันนี้ห้องหยังนี่
ระยะตัด
อันนี้ห้องหยังอันนี้ห้องหยัง
ห้องซ้อมยิงซื่อน่ะ
ของสองอะไร
อ๋อห้องยิงเหรอ
เอ้ยบ่แม่นอันนี้ห้องโยนระเบิดหรือไอ้บ่วะ เอ้าเข้าไปเสยเลยอีกวะเนี่ย
อ๋อหายไป เดี๋ยวมันคือห้องหยังอยู่
ถุงโยนระเบิด
ออกมาซะมันหนาที่บุ้งอย่างหรอกยิงหาขี่ เข้าไป อันนี้บ่เนี่ยไอ้เนี่ยมองเนี่ยมันเพื่อมันมีคนคุยกัน
เนาะ
ไอ้ไปละไอ้เขียวๆเนี่ย
ตก
มาแล้วจ้า จ้าอ่ะอ่ะอ้าว เออคือเขาได้สร้างแบบสาธารณะบ่
ก็สาธารณะนี่
แล้วมันคือบ่มีไผเลยอะ
ก็คือมีแต่เฮาล่ะ
คือมีแต่เฮาวะเดี๋ยว
เขาเล่นกันอีหลีบ่เนี่ย
เดี๋ยวอันนี้อย่างนี้นี่อันนี้อย่างนี้
อ๋อขีปนาวุธเหรอ
เออลองแตะเบิ่งดู
ไปดิเด้อ๋อกำลังพาไปโอเค
อ้าวไปละ
อ๋อ
วัด
เหลือเหาะ
อยู่ไหนนี่
นี่มันบอลลูนบักซีบ่เนี่ย
อ๋อเฮาอยู่ถึงบอลลูน
ไอ้บอม เจ้าลองกระโดดลงไปกินน้ำไข่สันหลังของบักซีเออแล้วก็ให้บักซีห้อง
<laughs> เบิ่งการ์ตูนหลายไปบอก
กระโดดไปยา ปุย
เดี๋ยวอาจารย์ตก
เอา เดี๋ยว
เอ้าโอ้ขี่สเก็ตบอร์ด อ๋อมันขี่สเก็ตบอร์ดลงมา
ไอ้เชี่ยแล้วก็ให้บักซีห้อง
เราอย่างไรวะ <laughs> สีของง่าย มองนี่มันบอกว่าที่มันไปขึ้นยากนะขึ้นยากนะแต่ก่อนที่เขาเล่นเนี่ย
ไหน
เนี่ยมองเนี่ยโอ้ยมันเปลี่ยนกล้องมันมองนี้แล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยปลากลัว
ปัก <laughs> ปักกู เอาตก
แม่งไม่ปิดเกมที่หนึ่งปลากลัวได้ยากมากเลยไอ้บอม
ปักกู ปักกู เออเหยียบหัว
ปลากลัวคือยังวะเนี่ย
เดี๋ยว เอาขึ้นมองนี่ก็ได้ดีกว่าหามเนี่ย
ทางไหนทางไหนโอ้
เนี่ยเออโดดไปเลย นี่แล้ว กระโดดไปทั้งบุญ
แล้วก็ปลากลัวต่อ
ก็โอ้ยเอาเหยียบอากาศได้เฮ้ย
เฮ้ย เอ้ย
เลย ไอ้เอง ไอ้แข็งแกร่งพอเว้ย ไอ้จะต้องไปจุดสุดยอดให้ได้
จุดสุดยอดที่
จุดสุดยอดเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยอู้ เฮ้ยแต่ก่อนมันมีอันนั้นโมเมนต์ดีมันมีอันนั้นอ่ะอย่างว่าไอ้ที่มันเป็นตัวปลอมอ่ะ มันเอาออกแล้วดิ
บรุ
ระเบิด
มองนี่ขึ้นได้มันบอกว่า
ตัวปลอมมันเหยียบหัวเลย
สร้างแมงถอยที่กูขึ้นเลย
เอ๊ะบอกมันคือหมัดคู่ที่
หัว
ก็ยัง
เข้าไป
หนัง ใช่หนังอ่ะ เปิดสิ
เฮ้ย
ใส่หนังเปิดหนังทุกคน
เออ
ที่ปุ่มอยู่เลย ปุ่ม
หนังผีลูกหนังผี
คิมถ้าเกิดว่ามันจำสเกตไอ้ลีนี่คือกูย่านเลย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยผี
วิ่ง
นี่โอ้เมียงจอน้อย ต้องมาอยู่บ่อนี่ไล่เบิ่งจอน้อยผมจอแย่มันเข้าใจ
เอ้าอยู่นี่ดิ จอหน่อย
อ๋อมันเห็นกูจอน้อยไอ้เหี้ย
โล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 
จะเป็นคล้ายเครื่องนวดล่ะ
เปิดไฟหาขี้ อ่านหนังสือพิมพ์ดิบัก เฮ้ยเร็วเอ้าอย่างนี้ คือยังเข้าร่วม
อ๋อ
เฮ้ย
เออกระทำบุรีเอ้าเออต่อยเหรอมาไอ้บอม
ตึ๊ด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 
เอา
เอาอย่าง
โอเคตีเลย
เอามารู้เรื่องเอาปืนมามีเหรอ
ไม่มีปืน
วืง กูก็ตีมาถือก็แม่งนี่ ไอ้ถือก็ กระโดดตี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  กระโดดตีกระโดดตีมึงตายหมด ตี กูเล่นเนียงนี่
กดออกหรือร้องอีกครั้งไอ้บอม
ร้องอีกคืออย่างเอาตีกันไหมเหรอ
ปกติไหมโอเครอ
เฮ้ยไม่เห็นเลือก
ไอ้บอมรอ
อ๋อต้องรอเหรอ มีลบปะ มีลบ ตีว่าถือก็ไม่
ไอ้หัว
นิ้วเลือดนิ้วเลือด นิ้วเลือด อี เยอะ เอาเลยเอาดิ ตีว่าถือก็ไม่ถือก็ ออกแรงเลยเยอะ เฮ้ยอู้หมีมันเกาะคอได้เฮ้ย เอาแมงแดงลงไปเลย
เอาแล้วหมาผมไปเด็เอ้ยผมเดี๋ยวเออแล้วหมาผมไปเด็
ถ่ายห้าไปเลย
<laughs> ไม่
แต่ก่อนเราขึ้นหมองนี่กันว่าแม่นติวะ เนี่ย นั่ง โอ้ แล้ว screenshot นี่คือหยังวะ ถ่ายรูปเหรอ
ให้รูป
เออก็ถ่ายรูป
อ้าวเหรอ
อุ้ยขายออกจากเที่ยนะฮะมึง
นี่หาขี่
เอ้ยมี เอ้ยมีเขาสึกอยู่ถึงนั้น <laughs> เขาสึก
กระซึกห้าอย่างแล้วกดออกเลยเอาไม่วาร์ปออกมาเลยเอ้ยแต่ก่อนมันมีบั๊กอยู่เนาะคิม
อืมมันเข้าไปในบ้านได้
จะว่าผิดคือเราต้องเอามอไซค์มาก่อนโอเคเดี๋ยวไอ้จิลองเบิ่ง
คิดว่าตกปลาอะไรเลย
มันมีร้านค้าหม้องนี้พร้อมอะ
เห็นมีร้านค้าวะ
คือหยังวะซื้อหยัง ซื้อ
ค้อนบ่
ไอ้ซื้อค้อน
เครื่องมือสร้าง
อ๋อมาสร้างเหรอ
มันสร้างแมปได้อะ
<laughs> ออกมาได้หา อู้
นี่ไอ้บอมพุ เอา
สำนีดิ
ลูกเต๋ามหัศจรรย์
ปิดแมงเลย
เอา อยู่เดี๋ยวว่าลูกเต๋าอ่อนยังไงอี
โอ้ลูกเต๋าดิ่ง
ดึง
วางกำแพงเฮ้ยนี่มันไอ้วอลแบบวางกำแพงไงเคยเบิ่งอันนั้นบ่แขนกลครบแปดธาตุอะ
ดึง เนี่ย ไอ้บอม อ๋อ
เอามือลงพื้นฟึ่งเออ
เอ้ยไอ้บอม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 นั่งไอ้บอมนั่งไอ้บอม
กัน เดี๋ยว เดี๋ยว
ไอ้บอม
ผู้ใดมันเอาโทคีมาวางตรงนี้ดิ
ไอ้บอมจะอยากปั้น มนุษย์หิมะด้วยกันบ่
ยังไงวะ
มาปั้นมนุษย์หิมะด้วยกันไหมเอ้ยเชียตอนนี้เองเหรอ
ใส่ <laughs> มึงเหี้ยจังเลย เอาคุณยายเดี๋ยว
เดี๋ยวไอ้บอมเออ เออเออผมว่าลูกเดียวพอ เอามึงออกมาเยอะๆเลย
เฮ้ย
มาปั้นมนุษย์หิมะด้วยกันไหมเอาไอ้บอมลบให้ยัง
นี่ โอ้ตีเนยตีนี่เฮ้ย
ไอ้บอมเฮ้ยห้องน้ำ
ของนะ
ห้องน้ำ
นี่ทางเขาทางนี้ประตูมีทางเมง
เอาหาย หาย
เอาไม่ไงไอ้โคตรเหี้ยไปสาข้าวเดี๋ยวเมงเฮ้ยนี่
มันคือประภาคาร แล้วมันขึ้นไปได้บ่
คนค้ากันที่บ่มีอย่างเลยหมอนี่ไอ้ว่า
เอ้ยไอ้บอม
นั่งได้เชื่อบ่
ไอ้บอมไอ้บอม
นั่งได้อีหลี ไอ้
เฮ้ย ไอ้บอม ผมเชื่อว่า Free Fire มันเปิดประตูได้
คอมซอยไป เขาจะพยายามต่อ
เฮ้ยรั่วนี่สามารถ รั่วนี่มันพังได้ปะบ่ได้อีก
ประตูนี่ยังพังไม่ได้แม่ง ขำไม่ได้ ไอ้เขาออกหัวใจไอ้ออกไปดู
เออเรามาตรงนี้ยังไง
ต้องตีซ้ำไง
ตีซ้ำมันก็ใหญ่ขึ้น
เออมันสูงเท่านี้
มันบ่ออก ไม่
ไอ้บอม
แล้วหัวไม่โคตรโตไอ้เหี้ย เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ยังนี่
รถ
อย่างอ๋อที่หนึ่งที่สองที่สามเอ้าไม่มีการแข่งพร้อมดิ
อ๋อกิน เออไอ้บอมเลือกรถเลย เออเดี๋ยวเอารถสปอร์ตไปเลย
ไอ้เห็นอย่างบางอย่างไอ้เห็นอย่างบางอย่างไอ้เหี้ย อันนี้มันคือรถอย่างที่มันทำกันอะ
เออเออบัมบ่เออเออรถบัม
ไอ้ รถบัมเออรถบัมเอ้าเดี๋ยวแล้วกูเดี๋ยวเอารถสปอร์ตมาวางข้างนอกเนี่ย เอื้อ คาวาเลียน คาวาเลียนโอ้ยต่ำหาขี้ เขาเรียนแม่งเร็วมากเลย นั่นละนั่นละสวย บ่ฮู้ว่ามันสิขึ้นได้บ่รอบนี้
เอา ไอ้บอมไอ้บอมผมว่าเจ้าต้องไปเรียนสปีดดิฟเตอร์
เอ้า
ไอ้บอมเจ้าเบิ่งบันไดมันดิ
โอ้ยสร้างแม่งเถอะครับสร้างมันเถอะ
เฮ้ยไอ้บอมเดี๋ยวไปนึงผมขอร้อง
แล้วมันอยู่ไสแล้วตอนนี้
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เออเออขึ้น
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงผมแป๊บนึงอยู่ซื่อก่อนเดี๋ยวไอ้ส่งเดี๋ยวไอ้ส่ง
เดี๋ยวส่งโอเค
เดี๋ยวอือ อือ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อือ ไอ้โอ้ย ดันดันดันอืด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 
ไอ้บอมเดี๋ยวเจ้าคือบ่เอารถคันเออเออคันใหญ่กว่านี้
เออว่ะ ตับไปทุกคันเลยอือกระเด็นไปไอ้เหี้ย อย่างว่านี้นะอือ อือ
เอ้ย
อือดัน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 เอาเหยียบไปเลย
เอาเหี้ยตก
เขา
เอาไอ้บอมแอมเดี๋ยว เอาเหี้ยบอมใส่กูข้าง
มันออกมาได้เลย
มุมนี้มุมนี้มุมนี้หนึ่งสองสาม เอ้ยไอ้
โอ้ย
เอ้ยไอ้คืน
มาติดบอกที่อีกเฮ้ยได้ซอย เราพยายามต่อเย
เอ้ยเอ้ย
เราพยายามต่อ
ไหน
เราพยายามต่อเย โอ้คุณยิ้มพลาดแต่คุณเล่นเหี้ยอย่างเนี้ย